สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูเก่งเจ๋งจีนครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับตั้งอยู่ที่อาคาร3 on 3ถนนพระราม 3 สถานี BRT เจริญราษฎร์นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับข้อสอบ HSK4 นะครับกับ part การเรียงประโยคใหม่ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 10 นะครับ 5 ข้อ จากนั้นในสัปดาห์หน้าก็จะเป็น part ที่อ่าน บทความสั้นๆแล้ว ตอบคำถามนะครับ โอเคเรามาดูโจทย์ของข้อ 5 กันเลยครับ เทคนิคของครูเก่งนะครับในการทำ part ข้อสอบ part นี้นะครับก็เหมือนเดิมเราจะมองหาคำสันธานหรือประโยคความซ้อนกันก่อนนะครับ โอเค ลองมองดูให้ดีนะครับเราเจอคำว่าอะไรบ้าง เราเจอคำว่า如果กับจิ้วนะครับ如果จิ้วนั้นนะครับมีความสัมพันธ์กันนะครับ如果หากว่าเป็นการตั้งสมมติฐานเกิดขึ้นมานะครับ จิ้วก็จะเกิดอะไรขึ้นเป็นผลจากการตั้งสมมติฐานนั้นนะครับจากสมมติฐานนั้นว่าถ้าเช่นถ้าฝนตกฉันจะอะไรฉันจะไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือ เอาดีถ้าสอบ HSK ได้ถึงระดับ6ฉันจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการตั้ง สมมุติฐานขึ้นมานะครับแล้วก็จิ้วก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ ปัญหาในข้อนี้เนี่ยเราเจอจิ้วอยู่2ที่เลย จิ้ว2ที่เลยนะครับ ยูกัวนี่เราเจอในข้อ B นะครับเราเจอจิ้วในข้อ A และข้อ C นะครับซึ่งจะยากนิดนึงในการตัดสินใจนะเพราะว่ามันมี จิ้วอยู่2ที่เลยนะครับจะเป็น BAC หรือ BCA ดีนะ คราวนี้ข้อนี้โชคดีอย่างหนึ่ง เรามีเลอะอยู่ในข้อ C ท้ายสุดของข้อ C เนี่ยนะครับมันมีเลอะอยู่ ซึ่ง ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้นะครับเลอะจิ้วจุดๆเลอะก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับเป็นลักษณะของการสรุป ปิดท้ายนะครับจิ้วจุดๆเลอะก็อย่างนี้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย C น่าจะเป็นประโยคปิดสุดท้ายนะครับข้อนี้ถ้าให้เราเดาไว้ก่อนเลยก็เป็น BAC รู้กัวจิ้วจิ้วในข้อ A เสร็จแล้ว ข้อ C จิ้วจุดๆเลอะก็อย่างนี้เลยแบบนี้นะครับ โอเค นะถ้าเราลองมาเรียงรู้กัวหากว่าจิ้วก็จิ้วเลอะก็อย่างนี้ได้แล้วอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าต้องเดามีโอกาสถูกสูงมากคำตอบข้อนี้คือ BAC นั่นเองนะครับโอเคดูจากเนื้อความแล้วก็เป็น BAC นั่นเองเฉลยเลยนะครับ โอเคเรามาดูประโยคกันนะครับ BAC เรียงกันแล้วเป็นอย่างไรนะครับ如果你没有意见就在合同上签个字明天就可以搬进来住了如果你没什么意见นะถ้าเธอไม่ติดใจอะไร就在合同上签个字ก็เซ็นชื่อลงบนสัญญานะครับ合同สัญญา签字ก็คือเซ็นชื่อนะครับ明天就可以搬进来住了พรุ่งนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ได้แล้วเป็นบทสรุปนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากการที่ ข้างหน้าสมมติฐานอย่างนี้เกิดแล้วทำแบบนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้คุณก็สามารถทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น BAC แบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูคำว่า如果就กันสักนิดหนึ่งนะครับมันมีคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันคือคำว่า要是就มันมีทั้งที่เหมือนกันและต่างกันนะครับ如果就นะครับ กับ要是就ล้วนเป็นการ ตั้งสมมติฐานนะครับ ว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เป็นการตั้งสมมติฐานขึ้นทั้งคู่นะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่า如果就นะจะใช้กับสมมติฐานที่เป็นจริงได้ ส่วน要是就จะใช้กับสมมติฐานที่เป็นจริงได้และเป็นจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้น要是就จะใช้ได้หลากหลายกว่า นะครับ ในความหมายที่สมมติฐานนั้นเป็นจริงได้เหมือนกันนะครับเราใช้ทั้ง如果就要是就ก็ได้แต่ถ้าเราใช้要是就น้ำเสียงของ要是就จะมีความเป็นภาษาพูดมากกว่าไม่เป็นทางการนักไม่เหมือน如果就นะครับ อันหนึ่งที่如果就จะใช้แทน要是就ไม่ได้ก็คือว่าสมมติฐานที่มันเป็นจริงไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น นะครับ อย่างประโยคนี้นะครับ如果我爸爸还活着的话ถ้าคุณพ่อฉันยังมีชีวิตอยู่ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วถามว่าสมมติฐานนี้เป็นจริงได้ไหมครับมันเป็นจริงไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับลักษณะอย่างนี้ เราจะใช้如果就ไม่ได้ต้องใช้要是就เท่านั้นนะครับ ต้องใช้要是我爸爸还活着的话我就要每天陪他吃晚饭ถ้าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นะฉันจะไปทานข้าวเป็นเพื่อนคุณพ่อเขาทุกวันเลย แบบนี้นะครับอันนี้เป็นจริงไม่ได้ต้องใช้要是就เท่านั้นแต่ถ้าเป็นจริงได้ใช้如果就หรือ要是就ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติช่วงนี้ฝนตกพอดีเนาะก็如果明天下雨ถ้าพรุ่งนี้ฝนตก我就不去上课了พรุ่งนี้ฉันก็จะไม่ไปเข้าเรียนแล้วนะ อันนี้เราใช้要是就ก็ได้ก็จะเป็นน้ำเสียงเป็นภาษาพูดมากขึ้น要是明天下雨的话我明天就不上课了ถ้าเกิดฝนตกฉันก็ไม่ไปโรงเรียนแล้ว นะครับ โอเค จบลงแล้วสำหรับข้อ 6 นะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์สำหรับข้อ 7 ก็จะติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเห็นว่า เคล็ดลับเทคนิคที่ครูเก่งนำมานำเสนอนั้นมีประโยชน์กับการทำข้อสอบนะครับ อยากจะติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเจอกันใน Facebook Fanpage นะครับ ก็กด follow ติดตามกันเอาไว้เวลาครูเก่งอัพวิดีโอขึ้นใหม่ก็จะแชร์ลงไปโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอวิดีโอนี้ใน YouTube Channel ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วถ้าเกิดเจอใน IG ก็ follow IGTV ของครูเก่งเจ๋งจีนเอาไว้นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับข้อ 7 ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ